สวัสดีครับลุงเนตนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่แล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่นะครับรวมชุดบอลสุดฮิตตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาจนไปถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2567 นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นการกลับมาของชุดคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับผมนี่กลับมาครั้งสุดท้ายตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับผมสามารถสะสมโทเค็นสากลได้ด้วยนะครับผมแล้วก็นำไปแลกชุดได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนตจะมาสุ่ม ชุดบอลให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมและนี่ก็คือนี่ครับชุดโคโน่นะหรือว่าชุดของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับผมก็ จะมาครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมมาพร้อมกับท่าทางด้วยนะครับผมก็คือท่าทางนี้นะครับแต่ว่าลุงเนตมีแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ชุดนี้ก็มีแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าที่อยากได้ก็คือเสื้อบอลสีดำนะครับเสื้อบอลสีดำยังไม่มีเลยตัวนี้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะดูว่าเสื้อหรือว่าชุดไหนสวยๆนะครับผมก็อาจจะจัด ให้น้องๆดูเลยแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ลุงเนตด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่สุ่ม ช่วงนี้นะครับผมหรือว่าสุ่มวันนี้วันแรกนะครับจะลดราคาด้วยนะครับผมนี่ลดลงไป 25% นะครับผมจาก80 เพชรนะครับผมเหลือ 60 เพชรนั่นเองนะครับ10 ครั้งนะครับลองดูโอเคไป มาดูกันว่าเราจะได้เสื้อถาวรกันบ้างหรือเปล่านะครับผมแล้วก็นี่ครับ มีเสื้อเช่าเสื้อเช่าเสื้อเช่าทั้งนั้นเลยแต่ว่าโทเค็นเราได้มาบวก11นะครับแล้วก็ในการแลกเปลี่ยนนะครับนี่ เสื้อดำนะครับจะใช้อยู่ที่189โทเค็นนะครับผมก็สุ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราได้มา21โทเค็นแล้วนะครับผมตอนนี้ ไปครับ จะได้ชุดถาวรจะได้เสื้อถาวรบ้างหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับผมแล้วก็ชุดคริสเตียโนโรนัลโดจะออกไหมก็เดี๋ยวเราดูกันในคลิปนี้เลยนะครับผมก็เผื่อน้องๆจะ ไปสุ่มนะครับผมจะดูเดี๋ยวดูกันว่ามันการันตีหรือเปล่านะครับผมเอ้า เกมค้าง โอเคท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เกมค้างต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะกลับมาใหม่นะครับผมก็เมื่อกี้เราได้ไป35โทเค็นนะครับผมก็สุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวจะลองสุ่มให้น้องๆดูว่าชุดคริสเตียโนโรนัลโด จะการันตีออกมาบ้างหรือเปล่านะครับผมก็เรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับผมแต่ว่าลุงเนตมีแล้วนะครับผมแต่ก็จะลองสุ่มให้ดูนะครับผมเพราะว่าลุงเนตยัง ไม่มี เสื้อบอลสีดำนะครับ ก็อยากจะได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องใช้ 189 โทเค็นในการแลกนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันได้การันตีก็จะได้เอาโทเค็นไปแลกชิ้นอื่นนะครับ โอ้ตอนนี้คือแบบว่าชุด หรือว่าเสื้อนะครับผมยังไม่การันตีออกมาบ้างเลยนะครับผมน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับ ได้การันตีบ้างหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับเห็นไหม มันก็จะมีแต่ชุดเช่านะครับตอนนี้ ก็ยังไม่ออกเลยนะครับ น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้ว ได้การันตีเสื้อบ้างหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็นั่นแหละ ลองดูนะครับ189โทเค็นสงสัยต้องใช้โทเค็นแรกกว่าเสื้อสีดำ มาดูกันโอ้โอ้โอ้ มีแต่เสื้อเช่าอ่ะ ดูดิได้ไหมปั๊บ ไม่ได้ นี่กางเกง CR7 นะครับผมออกมาแล้วนะฮะ แต่ว่าเป็นเช่านะคุณดู ไม่มีอะไรแบบแคปซูลสีทองไม่มีเลยนะครับ แคปซูลสีทองไม่มีเลย มีแต่สีเงิน นะครับตอนนี้เรามีอยู่124โทเค็นนะครับ ปั๊บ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 มาไหม กลับมาครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมชุดคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม ใครที่ยังไม่มีนะครับยังไม่ได้ก็อย่าลืมมาจัด กันด้วยเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะ ชุดอ๋อ ชุด CR7 ไม่สามารถ แลกได้ด้วยโทเค็นนะครับ แลกได้ด้วยโทเค็นต้องสุ่มการันตีเท่านั้นนะครับแต่ว่าเนี่ยที่สุ่มให้ดูก็คือมีแต่ กางเกงนะครับผมแล้วก็รองเท้านะครับที่ออกมาแต่เป็นเช่านะคนดู24 ชั่วโมงนะครับ นี่เสื้อนี้ผมได้มา2 วันละแต่ว่ายังไม่ได้ ถาวรนะคุณดู160โทเค็นนะครับใกล้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้การันตีเลยสัก ชุดหนึ่งโอ้โหมา8เลยว่ะรอบนี้ ได้8ครบไหม มีท่าทาง24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ก็นะครับผมตอนนี้ใกล้แล้วนะครับใกล้ได้เสื้อสีดำแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนทด้วยนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆปุ๊บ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  อันนี้เดี๋ยวนะเสื้อทำไมเสื้อตัวนี้มันแพงกว่าเสื้อตัวนั้นอะ เนี่ย ทำไมถึงแพงกว่าผมไม่เข้าใจ มันพิเศษกว่าตรงไหนลือ โอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้เราได้เสื้อสีดำแล้วนะครับผมก็ผมจะแลกเป็น ชุดนี้นะครับผมหรือว่าเสื้อสีดำอันนี้นั่นเองนะครับผมก็เสื้อบอลนะครับผมก็จะใส่ได้ทั้ง2เพศเลยนะครับผมไม่ว่าหญิงหรือว่าผู้ชายนะครับก็แลกเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ นี่ไง ได้มาแล้วนะครับผมสวมใส่เลยนะครับได้มาแล้วก็สวมใส่เลยแล้วก็เหลืออยู่2โทเค็นทำอะไรได้บ้าง น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมลุงเนตหมดไปกี่เพชรวะคนดู ใครที่ดูอยู่นะครับตั้งแต่ต้นจนจบอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าลุงเนตใช้ไปกี่เพชรแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเสื้อสีดำนะครับผมของลุงเนตนั่นเองนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิป นี้
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน
I'm the good boy.
นะครับ